วัดเครือวัลย์แห่งนี้เป็นที่รวมของภาพที่วาดจากชาดกในพระไตรปิฎกที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งเดียวของประเทศไทย ค้นหาให้เจอว่าเรื่องราวในภาพวาด 500 กว่าภาพเล่าเรื่องอะไร และเป็นประโยชน์อะไรกับคนรุ่นปัจจุบัน เราออกค้นหาจิตรกรรมฝาผนังที่ดีที่สุดมาฝากท่านผู้ชม ดีที่สุดในที่นี้หมายถึงมีเส้นสีและฝีมือการวาดที่สวยงาม พร้อมๆกับมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่อยู่ในจิตรกรรมฝาผนังเหล่านั้น ที่จะสะท้อนปริศนาให้เราค้นหาคำตอบว่า ภาพวาดบนฝาผนังซ่อนเรื่องราว ข้อคิด ปริศนาอะไรเอาไว้บ้าง จนกระทั่งเรามาเจอวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมคลองมอนฝั่งธนบุรี วัดนี้มีจิตรกรรมฝาผนังชุดใหญ่ 500 กว่าภาพ ซ่อนเรื่องราวในชาดกและในนิทานต่างๆเอาไว้อย่างมากมาย ที่นี่คือวัดเครือวัลย์วรวิหาร มีความสวยงามขนาดไหน ภาพวาดเล่าเรื่องอะไร ไปดูกันเลยครับ ที่นี่คือวัดเครือวัลย์วรวิหารนะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้สร้างประกอบไปด้วยผู้เป็นบิดากับผู้เป็นธิดานะครับ นั่นก็คือเจ้าพระยาอภัยภูธรน้อยบุญยรัตพันธ์ซึ่งเป็นต้นตระกูลของตระกูลบุญยรัตพันธ์สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ธิดาของท่านก็คือเจ้าจอมเครือวัลย์ เจ้าจอมเครือวัลย์เป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ 3 มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากครับ ประกอบกับในยุคของรัชกาลที่ 3 นั้น นิยมการสร้างวัดซ่อมวัดขึ้นทั่วพระนคร แล้วก็ในส่วนภูมิภาคด้วยนะครับ เจ้าจอมเครือวัลย์กับผู้เป็นบิดาก็คือเจ้าพระยาอภัยภูธรนั้นได้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ระหว่างที่สร้างทั้งสองท่านก็ทยอยเสียชีวิตจากไปก่อน โดยที่วัดนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 3 มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดที่จะสร้างต่อจนแล้วเสร็จ และพระราชทานชื่อวัดตามชื่อของเจ้าจอมว่า วัดเครือวัลย์วรวิหารครับ สิ่งที่วิเศษของวัดนี้ก็คือศิลปะทั้งภายนอกและภายในนะครับถ้าได้เดินชมโดยรอบนั้นจะพบว่าบานประตูหน้าต่างเป็นรูปของต้นพุทธาลซึ่งเป็นต้นไม้มงคลในประเทศไทยตามความเชื่อทั้งคติไทยและคติจีนนั้นยกย่องว่าดอกพุทธาลโบตันเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์สะท้อนถึงความตั้งใจที่บริสุทธิ์ของเจ้าพระยาอภัยภูธรกับเจ้าจอมเครือวัลย์ที่จะสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นครับ และเมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในพระอุโบสถท่านจะพบกับพระประธานที่แปลกแตกต่างไปจากวัดอื่นๆทั่วไปนะครับเนื่องจากว่าพระประธานนั้นเป็นพระประธานปางประทับยืน เรียกว่าปางห้ามญาติแต่ถ้าไปค้นตำรากันดูจริงๆและดูบริบทที่สอดคล้องกันจะพบว่าปางนี้ควรจะเรียกว่าปางห้ามพยาธิซึ่งหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บครับ เข้าใจว่าในหลวงรัชกาลที่ 3ทรงปรารถนาที่จะให้พระประธานองค์นี้เป็นเครื่องเตือนคนที่เข้ามากราบมาไหว้ว่าชีวิตนั้นไม่มั่นคงยั่งยืนยาวนานนักนะครับเปราะบางเหมือนกับเทียนที่ต้องลมพร้อมที่จะพัดวูบดับไปได้ทุกเมื่อจึงได้ทำพระประธานเป็นปางเตือนเรียกว่าปางห้ามพยาธิคือโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้เพราะว่าผู้สร้างทั้งสองคนนั้นแม้มีจิตอันเป็นกุศลตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาก็ยังไม่สามารถทำวัดนี้ให้แล้วเสร็จได้นะครับสิ่งพิเศษตามมาก็คือถ้าท่านมองโดยรอบภายในพระอุโบสถนี้ท่านจะพบภาพวาดจำนวนมากมายนะครับปัจจุบันวัดเครือวัลย์แห่งนี้เป็นที่รวมของภาพที่วาดจากชาดกในพระไตรปิฎกที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งเดียวของประเทศไทยครับ นั่นก็คือเรื่องของพระเจ้า500ชาติบวกกับทศชาตินะครับรวมเป็น510ชาติแต่ถ้านับจำนวนช่องที่วาดกันจริงๆแล้วจำนวนจะเกินไปจากนั้นจึงทำให้หลายๆช่องมีภาพเล่าเรื่องที่เป็นชาดกเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องเล่าบอกว่าภาพวาดทั้งหลายเหล่านี้ที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับมีการระดมช่างจากทั่วประเทศด้วยการประกาศรับสมัครช่างวาดภาพในพระอุโบสถแห่งนี้โดยมีค่าแรงให้ช่องละ1บาทในสมัยรัชกาลที่3ก็ถือว่ามากโขอยู่นะครับนั่นทำให้วัดเครือวัลย์วรวิหารเป็นแกลเลอรี่ชั้นดีที่รวบรวมเอาศิลปินจากทั่วสยามประเทศในขณะนั้นมาวาดประชันฝีมือกันอยู่ที่นี้โดยมีแม่กองควบคุมทำให้โทนของภาพออกมาในลักษณะใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นสีเป็นแสงเงาแล้วก็เป็นรูปลักษณะของตัวอาคารตัวละครตามภาคบังคับของตำรับตำราในการเขียนภาพนะครับสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมแล้วก็รายการปริศนาฝาผนังก็คือค้นหาให้เจอว่าเรื่องราวและสาระสำคัญที่อยู่ในภาพวาด500กว่าภาพภายในพระอุโบสถวัดเครือวัลย์วรวิหารแห่งนี้เล่าเรื่องอะไรและเรื่องที่เล่านั้นเป็นประโยชน์อะไรกับคนรุ่นปัจจุบันครับ ท่านผู้ชมครับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนอยู่ในพระอุโบสถของวัดเครือวัลย์วรวิหารแห่งนี้มีการรวบรวมไล่เลียงเรื่องราวตั้งแต่แถวบนสุดเลยนะครับแล้วก็วนเป็นวงกลมโดยรอบพระอุโบสถเมื่อนำไปเทียบกับพระไตรปิฎกพบว่าเรื่องไม่ถึงกับเรียงกันเป๊ะๆเลยทีเดียวเพราะว่ามีความพยายามที่จัดกลุ่มตัวละครที่เป็นตัวละครใกล้เคียงกันให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันไปด้วยนะครับ วิธีการดูภาพจึงสามารถดูได้จากภาพแต่ละภาพซึ่งมีจารึกข้อความเขียนอยู่ที่ใต้ภาพว่าเป็นชาดกเรื่องอะไรตอนใดและเล่าเรื่องโดยย่อมากๆเลยนะครับจำเป็นต้องไปสืบค้นเพิ่มเติมว่าเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในภาพนั้นมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างนะครับสำคัญที่สุดจะพบว่ามีการเน้นทศชาติซึ่งเป็นกลุ่มชาดกที่สำคัญก่อนที่พระโพธิสัตว์จะมาเสวยพระชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและเข้าถึงการตรัสรู้นะครับเพราะฉะนั้นภาพของทศชาติซึ่งเป็นหมู่มหาบารมี10พระชาติสุดท้ายจึงถูกจัดวางไว้ในบริเวณที่ผู้คนจะมองเห็นได้โดยง่ายนั่นก็คือบริเวณส่วนด้านหน้าของพระประธานด้านประตูทางเข้าเมื่อคนเข้ามาปุ๊บนะครับจะคุ้นเคยรู้จักกับทศชาติกันโดยมากเพราะว่าวัดก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นสมัยสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนจะถึงรัชกาลที่3มีการวาดภาพทศชาติไว้ตามวัดต่างๆนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าก็นำมาเทศนาสั่งสอนผู้คนจนเกิดความคุ้นเคยดังนั้นจึงเรียงภาพที่มีความคุ้นเคยไว้ใกล้ตัวใกล้ตาของคนก่อนและภาพที่เป็นชาดกเรื่องยากๆที่ไม่คุ้นเคยไม่เข้าใจก็จะแวดล้อมอยู่โดยทั่วไปภายในผนังทุกด้านของพระอุโบสถแห่งนี้ครับ จิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้มีอายุ100 กว่าปีแล้วนะครับคือวาดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ถัดมาอีก2รัชกาลมีการแพร่หลายเข้ามาของนิทานอีสปครับเวลานั้นมีการแปลนิทานอีสปออกเป็นหลายสำนวนเรียกว่าอีสปปกรณัมครับทำให้ในหลวงรัชกาลที่5ได้ทรงมีพระบรมราชาธิบายด้วยการสันนิษฐานว่า นิทานต่างๆทั้งหลายในโลกโบราณนั้นคงจะแพร่หลายและข้ามไปสู่กันไปกันมาจนมีการเล่าเรื่องราวปะปนกันจึงไม่น่าแปลกใจที่เรื่องราวในนิทานอีสปหรือว่าอีสปปกรณำนั้นมีเรื่องราวที่อยู่ในพระไตรปิฎกด้วยครับอาจจะแพร่หลายแลกเปลี่ยนกันไปกันมาแล้วก็เล่าแบบมุขปาฐะคือเล่ากันแบบปากต่อปากเล่าสู่กันฟังอย่างนั้นนั่นเองนะครับจึงไม่อาจชี้ขาดได้ว่าเรื่องราวที่สอดคล้องกันระหว่างนิทานอีสปกับเรื่องในชาดกของพระพุทธศาสนาใครเกิดก่อนใครเป็นต้นตำรับนะครับ ท่านผู้ชมครับมีชาดกเรื่องหนึ่งที่คนไทยคุ้นหูเป็นอย่างมากแต่อาจจะไม่ทราบว่าอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่วัดเครือวัลย์วรวิหารแห่งนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกระต่ายตื่นตูมครับ กระต่ายตื่นตูมนั้นผู้คนจะนึกว่าเป็นนิทานอีสปนะครับจริงๆแล้วปรากฏอยู่ในชาดกในพระพุทธศาสนาครับเล่าเรื่องเหมือนกันเปียบเลยนะครับก็เริ่มต้นจากกระต่ายตัวหนึ่งนะครับมีรังอยู่ใต้ต้นตาลแล้วก็มีต้นมะตูมอยู่ใกล้ๆครับวันหนึ่งขณะที่มันกำลังนอนเคลิ้มๆอยู่เนี่ยนะครับก็คิดเอาเองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าแผ่นดินถล่มขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับปรากฏว่าวินาทีนั้นเองครับที่ลูกของผลมะตูมเนี่ยนะครับตกลงมาบนใบของต้นตาลเสียงดังสนั่นเลยนะครับก่อนที่จะตกลงถึงพื้นอีกทีหนึ่งกระต่ายตกใจมากลุกขึ้นวิ่งหนีแล้วตะโกนว่าแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มนะครับกระต่ายวิ่งไปสักพักเจอฝูงโคก็บอกกับฝูงโคว่าแผ่นดินถล่มวิ่งต่อไปจนเจอสัตว์อีกหลายชนิดนะครับปรากฏว่ามีพญาราชสีห์ตัวหนึ่งครับซึ่งในชาดกนี้ก็พูดถึงว่าเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นราชสีห์ตัวนั้นนะครับ เห็นฝูงสัตว์วิ่งกันมาอย่างแตกตื่นก็รู้สึกว่า อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับจึงได้หาทางที่จะหยุดความแตกตื่นของสัตว์กลุ่มนั้นก่อน ราชสีห์จึงแผดเสียงกัมปนาทออกมาทำให้สัตว์ทั้งหลายตกใจแล้วก็หยุดวิ่งหันมามองพบว่าเป็นพญาราชสีห์นะครับพญาราชสีห์จึงตั้งคำถามว่าพวกเจ้าวิ่งหนีอะไรกันก็ได้คำตอบว่าแผ่นดินถล่ม พอได้ยินว่าแผ่นดินถล่มพญาราชสีห์ก็คิดว่าสัตว์เหล่านี้น่าจะไม่ได้ประสบเหตุด้วยตัวเองแต่คงจะฟังต่อๆกันมาแล้วเกิดภาวะแตกตื่นตกใจนะครับท่านจึงเริ่มไต่สวนทวนความถามช้างก่อนว่าใครเป็นคนรู้ว่าแผ่นดินถล่มช้างบอกว่าม้ารู้ม้าบอกว่ากระบือรู้ถามกระบือกระบือก็ไล่ไปที่โคจนมาถึงกระต่ายรู้ จึงมาเจอเจ้ากระต่ายตัวต้นเหตุครับพญาราชสีห์ถามว่าเหตุเกิดที่ตรงไหนและเจ้าเห็นด้วยตาตัวเองหรือไม่นะครับจากนั้นจึงให้กระต่ายกระโดดขึ้นหลังแล้วก็วิ่งไปดูที่จุดเกิดเหตุ กระต่ายก็พามาจนถึงรังของมันและบอกว่าที่นี่เองเป็นที่เกิดเหตุ พญาราชสีห์ถามว่าเจ้าเห็นด้วยตาตัวเองหรือไม่ กระต่ายบอกว่าไม่เห็นครับได้ยินแต่เสียงตกใจจึงรีบวิ่งหนีไป พญาราชสีห์จึงช่วยกันตรวจที่เกิดเหตุและพบว่ามีผลมะตูมผลหนึ่งตกลงมาอยู่บริเวณใกล้กับรังของเจ้ากระต่ายและสิ่งนี้เองน่าจะเป็นเสียงดังที่ทำให้กระต่ายซึ่งกำลังคิดเคลิ้มอยู่แล้วว่าถ้าแผ่นดินถล่มขึ้นมาจะทำอย่างไรเกิดความตกใจจากการปรุงแต่งอารมณ์จินตนาการของตัวเองโดยไม่ทันมาตรวจสอบให้ชัดเจนซะก่อนวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปและพาสัตว์อื่นๆเตลิดตามไปด้วยพญาราชสีห์จึงพากระต่ายวิ่งกลับไปยังฝูงสัตว์และเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังพญาราชสีห์นั้นเป็นพระโพธิสัตว์ครับเป็นผู้ทรงปัญญาสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีครับจึงพยายามจะสอนสั่งฝูงสัตว์เหล่านั้นว่า เมื่อเกิดสิ่งใดขึ้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือการตั้งสติให้รู้ตัวก่อนว่ากำลังประสบกับเหตุอะไรหลังจากนั้นให้สังเกตสังกาให้แน่ชัดว่าเป็นเหตุที่เราคิดไปเองหรือว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นจริงต่อไปจะได้ไม่เกิดภาวะแตกตื่นอย่างเช่นที่เกิดนี้อีกนี่คือประโยชน์ของนิทานชาดกครับให้ทั้งเรื่องราวอันเพลิดเพลินแล้วก็ให้ข้อคิดสอนใจด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องที่มีทั้งในชาดกแล้วก็มีทั้งในนิทานอีสปก็เรื่องของลิงกับจระเข้ครับ เรื่องของลิงกับจระเข้ที่ปรากฏอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังของวัดเครือวัลย์วรวิหารแห่งนี้มีหลายภาพด้วยกันแต่เล่าเรื่องเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของลิงที่เกือบจะถูกจระเข้กินหัวใจแต่ลิงก็มีวิธีที่จะเอาตัวรอดได้นะครับปรากฏอยู่ในชาดกสองเรื่องด้วยกันครับก็คือวานรินทรชาดกกับสุงสารชาดกทั้งสองเรื่องนี้เล่าเรื่องใกล้เคียงกันโครงสร้างหลักเป็นเรื่องเหมือนกันเลยนะครับก็คือมีพญาลิงตัวหนึ่งนะครับหากินจากป่าฟากหนึ่งด้วยการข้ามน้ำไปเก็บผลไม้ที่ป่าอีกฟากหนึ่งนะครับโดยที่วิธีการข้ามฟากนั้นด้วยพละกำลังทำให้พญาลิงตนนี้กระโดดโดยการแตะเท้าที่ก้อนหินกลางลำน้ำนะครับเป็นจุดเป็นจุดไปจนกระทั่งถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เก็บผลไม้กินนะครับปรากฏว่ามีจระเข้ผัวเมียนะครับฝ่ายจระเข้ฝั่งเมียนั้นมีอาการแพ้ท้องแล้วก็เห็นลิงกระโดดข้ามไปทุกวันเลยนะครับจึงบอกกับจระเข้ผู้เป็นสามีว่าอยากกินหัวใจของลิงครับถ้าไม่ได้กินฉันคงแย่แน่ๆเลยทำให้จระเข้ฝ่ายสามีต้องหาวิธีการที่จะเอาหัวใจของลิงมาฝากให้เมียของตัวเองให้ได้ครับเช้าวันหนึ่งจระเข้จึงทำทีเป็นนอนอยู่บนก้อนหินครับเพื่อที่จะรอให้ลิงกระโดดมาแล้วก็จะได้งับลิงตัวนั้นครับ ปรากฏว่าลิงนี้คือพระโพธิสัตว์ผู้มีสติปัญญามากและช่างสังเกตสังกาก็พบว่าก้อนหินวันนี้ดูแปลกไปนะครับจึงใช้อุบายคุยกับก้อนหินพูดจาทักทายก้อนหินแล้วก็เอ๊ะทำไมวันนี้ก้อนหินจึงไม่พูดด้วยไม่โต้ตอบอะไรเลยเจ้าจระเข้ที่นอนนิ่งๆพลางตัวเป็นก้อนหินก็หลงกลจึงพูดกับพญาลิงครับพญาลิงจึงรู้ได้ว่านี่เป็นจระเข้ไม่ใช่ก้อนหินนะครับพญาลิงก็เลยต้องหาวิธีเอาตัวรอดนะครับซึ่งขณะนั้นจระเข้พร้อมแล้วที่จะจู่โจมแล้วก็เอาหัวใจของพญาลิงไปฝากผู้เป็นภรรยานะครับลิงจึงหลอกว่าไม่ต้องยากลำบากเลยท่านนอนอ้าปากกว้างๆอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปเองนะครับจระเข้หลงกลครับนอนอ้าปากกว้างโดยลืมไปว่าธรรมชาติของความเป็นจระเข้นั้นเวลาอ้าปากกว้างจนถึงที่สุดแล้วตามันจะปิดครับทันทีที่จระเข้หลงกลอ้าปากกว้างและตาปิดนั้นพญาลิงก็กระโจนข้ามไปยังโขดหินอีกก้อนหนึ่งจนกระทั่งถึงป่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หันมาดูจระเข้ซึ่งรู้ตัวแล้วว่าตัวเองหลงกลนะครับอันนี้คือเวอร์ชั่นหนึ่งหรือโครงสร้างเรื่องเล่าอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งจะต่างไปนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องที่เล่าจากมุมลิงและก็มุมจระเข้อยู่ในชาดก 3-4 ภาพนี้นะครับ ต้นเรื่องมาเหมือนกันหมดเลยยกเว้น จระเข้พาพญาลิงขึ้นขี่หลังแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาข้ามฟากไปง่ายๆไม่ต้องกระโจนให้ลำบากเลยพอถึงกลางแม่น้ำครับพญาจระเข้ก็จมตัวเองลงเพื่อจะให้ลิงจมน้ำตายพอเริ่มค่อยๆจมลงจมลงพญาลิงก็ทักท้วงและถามว่านี่ท่านจะทำอะไรนะครับพญาจระเข้จึงบอกว่า เราจะเอาหัวใจของเจ้าไปฝากภรรยาของเราเพราะนางกำลังแพ้ท้องอยู่นะครับพญาลิงก็บอกว่าโอ้ ต้องเสียใจกับท่านด้วยท่านมองไปที่ตลิ่งอีกฝั่งหนึ่งสิ ก็เป็นต้นมะเดื่อนะครับมีลูกห้อยเต็มไปหมดเลยพญาลิงบอกว่าเราอะถอดหัวใจเก็บไว้บนต้นมะเดื่อนั้นเพื่อที่เวลากระโดดข้ามฟากมาเนี่ยหัวใจจะได้ไม่ตกแตกนะครับพญาจระเข้เชื่อครับก็พาพญาลิงไปจนถึงริมตลิ่งเพื่อที่จะให้ลิงนั้นปลิดหัวใจจากต้นมะเดื่อลงมาให้แก่ตัวเองเมื่อลิงกระโดดขึ้นต้นมะเดื่อได้แล้วจึงกลับมาบอกว่าไม่มีหรอกหัวใจก็อยู่ในร่างกายของฉันนี่แหละนะครับชาดกสองเรื่องนี้แต่เป็นโครงสร้างเนื้อหาเหตุการณ์ใกล้เคียงกันอย่างสุดๆนั้นสะท้อนให้เห็นว่าพระโพธิสัตว์มุ่งบำเพ็ญปัญญาบารมีเพราะมีปัญญาจึงสามารถพลิกแพลงสถานการณ์และนำตัวเองรอดพ้นจากภัยอันตรายได้ด้วยความมีสติและใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือหาทางออกนั่นเองครับ นิทานชาดกอีกเรื่องหนึ่งที่ปรากฏอยู่บนฝาผนังของวัดเครือวัลย์วรวิหารอยู่สูงลิ่วติดเพดานเลยนะครับเป็นเรื่องที่คนไทยก็คุ้นหูอีกเช่นเดียวกันนั่นคือนันทิวิสารชาดกนะครับหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเรื่องโคนันทวิสารนะครับ โคนันทิวิสารเป็นโคที่ได้รับการเลี้ยงดูจากพราหมณ์ผู้หนึ่งครับจนนานวันเข้าโคนันทิวิสารรู้สึกสำนึกในพระคุณของพราหมณ์ผู้นี้และอยากจะช่วยเหลือเนื่องจากเป็นพราหมณ์ที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะครับอยากจะตอบแทนพระคุณจึงไปกระซิบกับเจ้านายหรือผู้ที่เลี้ยงดูตนเองว่าให้ไปท้าประลองกำลังกับเจ้าของโคอีกบ้านหนึ่งครับ ว่านันทิวิสารเนี่ยสามารถลากเกวียนที่บรรทุกกรวดหินดินทรายต่อกันเป็นขบวนยาว100 เล่มเกวียนได้อย่างสบายๆเลยนะครับปรากฏว่าพราหมณ์ซึ่งเลี้ยงนันทิวิสารก็เชื่อแล้วก็ไปท้าประลองซึ่งก็จะมีเดิมพันกันนิดหน่อยนะครับ ปรากฏว่าพอถึงเวลาโคนันทิวิสารเทียบพร้อมที่จะลากขบวนเกวียนนั้นแล้ว พราหมณ์ก็กระโดดขึ้นไปบังคับนะครับพร้อมกับตะโกนว่าไอ้วัวขี้โกงไอ้วัวขี้เกียจจงลากกองเกวียนออกไปเดี๋ยวนี้ นันทิวิสารรู้สึกว่าคำพูดนั้นทำให้เขาสะเทือนใจเพราะว่าเขาเป็นโคที่ดีเขาไม่เคยขี้โกงเขาไม่เคยขี้เกียจ ก็เลยยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ทำให้พราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของแพ้เดิมพัน กลับบ้านเสียอกเสียใจนันทิวิสารจึงต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านทำในวันนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องข้าพเจ้าเป็นโคที่ไม่เคยคดโกงเป็นโคที่ไม่เคยตะกละตะกลามไม่เคยลักกินขโมยกินเป็นโคที่ซื่อสัตย์ ให้ไปขอเดิมพันใหม่ แล้วจะลาก ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถัดมาจึงไปเดิมพันกันใหม่และเมื่อถึงเวลานายพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของโคนันทิวิสารก็กระโดดขึ้นไปแล้วพูดด้วยถ้อยคำไพเราะว่านันทิวิสารลูกรักของพ่อเจ้าจงลากกองเกวียนนี้ให้เคลื่อนไปเถิดนันทิวิสารรู้สึกว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดทำให้เขามีความสุขแล้วก็อยากที่จะลากขบวนเกวียนนั้นออกไปจึงออกแรงลากแต่เพียงนิดเดียวเกวียนทั้ง100 เล่มที่เชื่อมกันไว้ก็เคลื่อนได้อย่างอัศจรรย์นะครับทำให้เจ้าของโคนันทิวิสารได้รับเดิมพันคืนกลับมาและมีส่วนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับชาดกเรื่องนี้เป็นตัวอย่างของการบำเพ็ญบารมีธรรมของพระโพธิสัตว์ว่าด้วยวจีสุจริตก็คือการกล่าวคำที่ไพเราะคนเป็นหัวหน้าคนคนเป็นลูกน้องคนคนเป็นครอบครัวคนอยู่ในสถานะใดก็ตามทุกคนล้วนต้องการคำพูดจาที่ไพเราะให้เกียรติ นี่คือชาดกเรื่องนี้บอกกับเราไว้ครับ ชาดกอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดเครือวัลย์วรวิหารที่อยากให้ท่านรู้จักก็คือสุวรรณกักกตชาดกนะครับ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นปูทองครับ เป็นปูทองที่อยู่ในหนองน้ำใหญ่ แล้วก็มีชาวนาคนหนึ่งนะครับ ทุกๆเช้าที่เขาจะออกมาไถที่หรือดูแลแปลงเกษตรของเขาเขาจะแวะที่หนองน้ำนี้ก่อน แล้วก็อุ้มเจ้าปูตัวนี้ขึ้นไปวางไว้บนผ้าห่ม จากนั้นเขาก็ทำงานของเขาไป ก่อนกลับก็อุ้มปูลงมาอยู่ในหนองน้ำตามเดิมนะครับ ริมหนองน้ำมีกาคู่สามีภรรยา ซึ่งฝ่ายภรรยากำลังแพ้ท้องครับ มองไปที่ลูกตาแจ๋วแหววของชาวนาแล้วอยากกินครับ เพราะชาวนาคนนี้มีดวงตาที่พิเศษกว่าคนอื่น ก็คือตากลมดังขลับ แล้วก็มีวงอยู่3วงด้วยกัน ก็เลยวางแผนว่าจะทำอย่างไรจึงจะได้กินลูกตาของชาวนาคนนี้นะครับ ฝ่ายภรรยาก็บอกกาฝ่ายสามีว่าโคนต้นไม้ของเรามีงูพิษอาศัยอยู่ เราปรนนิบัติเลี้ยงดูเขาทุกวัน แล้วให้เขาไปกัดชาวนาให้ตาย เราจะได้ไปจิกดวงตาออกมากินกันนะครับ ปรากฏว่าแผนก็เริ่มดำเนินไป งูได้รับการปรนนิบัติจนวันหนึ่ง ได้รับคำสั่งว่าจงไปกัดชาวนาให้ฉัน งูก็ทำตามครับ กัดเข้าที่น่องของชาวนา ล้มลง ปูทองเห็นดังนั้นก็รีบปรีเข้าไปยังตัวของชาวนา แล้วก็เอาก้ามข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ งับคอของนกอีกาที่กำลังจะลงมาจิกลูกตาของชาวนาได้นะครับ แล้วก็บังคับให้กานั้นเรียกงูมาดูดพิษออกจากน่องของชาวนานะครับ งูมาก็ต่อรองสารพัดจนปูต้องเอาก้ามไปหนีบคองูไว้ แล้วบอกว่าถ้าไม่ลงมือดูดพิษจะหนีบคอให้ขาดนะครับ ในที่สุดงูก็บอกว่าถ้าฉันดูดพิษแล้วเธอไม่ปล่อยฉันจะทำยังไงนะครับ ปูก็เลยคลาย ลงแล้วก็บอกว่าเธอต้องทำให้ชาวนาลุกขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วฉันจะปล่อยเธอนะครับ งูพิษก็เลยดูดพิษออกมานะครับ กระนั้นก็ตามปูก็คิดแล้วว่าสันดานทั้งงูและกาไม่น่าที่จะปล่อยไว้ เพราะมีจิตใจปองร้ายคนอื่น จึงตัดสินใจหนีบทั้งสองตัวเสียชีวิตครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจิตใจที่มุ่งประทุษร้ายคนอื่น มีโอกาสที่จะให้โทษอันร้ายแรงคืนกลับมายังตัวเราเองครับ นิทานเป็นเรื่องราวที่เข้าถึงคนทุกวัยทุกเพศได้อย่างง่ายดาย นิทานส่วนมากมุ่งเน้นความสนุกสนานเพลิดเพลิน และแทรกข้อคิดสอนใจไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนิทานอีสปนิทานของชาติต่างๆ รวมถึงนิทานชาดกในพระพุทธศาสนานะครับ ด้านหลังของผมนี้เป็นตำแหน่งที่ตั้งที่ดีที่สุดเมื่อเดินเข้ามาในพระอุโบสถนะครับ ท่านจะเห็นภาพในกลุ่มทศชาติ โดยจะเห็นภาพพระมหาชนก ภาพสุวรรณสาม และภาพเนมิราชชาดกอย่างชัดเจน เพราะนั่นเป็นชาติที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปรู้จักมักคุ้นกันดี เรื่องราวก็ไม่ต่างจากเรื่องอื่นๆที่ปรากฏอยู่บนผนังทั้งสี่ด้าน คือเล่าเรื่องเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน มีเหตุการณ์ให้ติดตาม และจบท้ายด้วยการเค้นคั้นปัญญา เพื่อให้ได้ข้อคิดข้อธรรมที่ฝังและแฝงอยู่ในชาดกเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ เมื่อดูภาพรวมของปริศนาฝาผนังในพระอุโบสถวัดเครือวัลย์วรวิหารแห่งนี้ สิ่งที่จะถอดเป็นรหัสออกมาได้ก็คือ 1. พระประธานตรงกลางเป็นเครื่องอันระลึกได้ว่าชีวิตเปราะบางและพร้อมที่จะปลิดปลิวไป ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ดังนั้นจงใช้ชีวิตทุกวันให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับ เป็นข้อคิดเตือนใจที่เกิดจากการจากไปของผู้สร้างวัดทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นท่านน้อยบุญยรัตพันธ์และธิดาของท่านคือเจ้าจอมเครือวัลย์ครับ รัชกาลที่ 3 จึงตั้งพระประธานเป็นข้อเตือนใจ ใช้ทุกวันให้มีความหมายนะครับ และเมื่อดูชาดกโดยรอบทั้ง 500 กว่าภาพนั้น คือการเคลื่อนของชาติภพต่างๆ จะเห็นว่าพระโพธิสัตว์นั้นใช้แต่ละชาติแต่ละภพบำเพ็ญบารมีธรรมมาอย่างต่อเนื่อง นั่นคือการเกิดมาและการใช้ชีวิตที่ไม่สูญเปล่านะครับ นี่เป็นเครื่องเตือนใจเราจากการชมจิตรกรรมฝาผนังชุดนี้ครับ